สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะจ๊ะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะ เรามากินข้าวกันจ้าวันนี้ไม่ได้ไปงานนะ วันนี้ติดทำธุระนะคะ ติดทำธุระไม่ได้ไปงานจ้า พี่น้อง วันนี้กินง่ายๆ ไข่ดาวคุณแม่ไปเก็บเห็ดอีกแล้วอะ่ะ แล้วก็มีน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อน้ำปลาที่คู่ควร นิลุยจะมากินน้ำปลานี่พี่น้อง มันอร่อยนะ เอาดีๆ ทีมงานกับไปงาน กินแต้น้ำปลาซื้อกระแซบน้ำปลาเนี่ย วันนี้นั่งกินยกข้างล่างพี่น้อง บางบ้าน สีหลอกเบิดละ แซ่บพี่น้อง ยายตอมนะ ยินข่าวว่าเห็ดออก ไปเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บคาอะไรกับไปคันว่าเห็ดออก บ่แน่ล่ะเทื่อก็เฮ็ดธุระแล้ว อาจจะนำไป เก็บเห็ดถ่ายคลิปมาสู่พี่น้องเบิ่ง ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้นะคะ เห็ดปวกนี่ เก็บนี่ ดีเลยพี่น้อง ตื่นเต้น แต่ว่ากินนี่บ่ปานใด ข้อยนี่ในเรื่องกินข้อยบ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าเรื่องเก็บก็สู้ตาย เห็นบ่เก็บขาปานใดข้อยอยากอยากไป เพราะข้อยอยากไปเก็บ แต่เรื่องกินนี่ข้อยบ่ปานใด บางคนบอกว่า กวนเอาคักโพด อันมันมาสิเกิดอีก พี่น้อง เห็ดปวกยโสหม่องข้อยไปเก็บน่ะ มันเป็นขี้ดินทราย เฮากวนเฮ็ดจั่งใด กวนเลิกก็บ่ถึงฮอดอัน โพรงปวกมันดอก มันก็ออกทุกปี ออกหม่องเก่านี่ล่ะ ออกทุกปีคือเก่า ข้อยไปเก็บมานี่สี่ห้าปีละ แต่บ่ทันเฮ็ดคลิปเก็บเห็ด แต่บ่ทันเฮ็ดคลิปอันเพจเฮ็ด YouTube พู้น มันเป็นห้าปีมาก่อนหั้นอีก แต่ยังไม่ทำเพจเลย เอาหน้าเข่าคอกแน่ เอาเข่าคอกแน่นั่น เอามันเข่าคอกแน่ ตัวนี้ล่ะเอี้ยน เขาสวยนี่ อืมอีนี่ล่ะอีนี่ล่ะเอาเข่าคอกนี่เด้อ กองนี่ไอ้ดง บางคนมาจุดเลขทูป รอบนี้มันบ่ได้จุดเด้อพี่น้อง เราจะให้เลขป้ายขาว นะคะ โอเคค่ะ